สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้บรรยากาศวันที่ ต้อนรับทีมงานปลัดจาก นะครับปลัดวีรพล นะครับวีรพลโนนทิงโอ้โหเยี่ยมยุทธพลาดอนยิมครับตัวเนี้ย ขอต้อนรับเข้าสู่ทุ่งนาพาฝันโอ้โหในบรรยากาศโอ้โหพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
ยามเย็นๆสวัสดีครับผม
สวัสดีจ่าไหวครับทุ่งนาพาฝันครับ
นี่นะครับความอบอุ่นนะครับ ทุ่งนาพาฝันไม่รวยหรอกครับ แต่ว่า ขอแค่ความสุขก็พอครับต้อนรับสหายยามเวลาไปเวลามาก็พอแล้วครับ อาจจะไม่หรูหรานะครับ
ยอด
แต่ราคาหัวใจเป็นมันแพงครับผม นะทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินวันนี้ ไม่ได้จัดอะไรต้อนรับเห็นโทรมาก็เลยนะครับ
ยอด
ไม่ได้จัดสถานที่เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวจะไล่ ท่านปลัดลงตึกแหพี่น้อง สิไล่ปลัดลงตึกแหที่เฮ็ดกับเขามาเนี่ย ท่านปลัดวีรพลโนนทีแล้วก็ น้องอะไรนะครับ
ตีเล็ก ตีเล็กตีเล็ก
น้องตีเล็กครับ
ตอนนี้ใหญ่แล้ว
อันนี้ตีเล็กมานะครับ ขอบคุณตีเล็กที่มาเยี่ยมทุ่งนาพาฝัน แล้วก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับมีแต่หัวใจ
จำลุงไหวไม่ได้หรอก
ฮะ ตีเล็กโอ้โหหล่อเหลือเกินนะครับ
นี่น้องชาย
สวัสดีครับ
นักสันทนาการ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้
อยู่ศรีเกต
ทุ่งนาพาฝันต้อนรับน้อง
เทศบาลน้องดีม
นะครับ น้องดีมนะครับ
นักสันทนาการ
นักฉันทนาการจากอบตนะ
อบ เทศบาล
เทศบาล นะครับ
เทศบาลเมืองศรีเกต
เมืองศรีสะเกษวันนี้มาเยี่ยมขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ต้อนรับแบบเป็นทางการ เพราะว่า
สุดยอดธรรมชาติ
ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรมีแต่หัวใจครับทุ่งนาพาฝัน
โอ้โหจ่าไว้นี่
พอดีไป ส่งพี่สาวมาก็เห็นว่าน้องมาเยี่ยม เดี๋ยวก็จัด เบียร์เย็นๆสักสองแก้วก็ไล่กลับบ้านแล้ว
ครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่ไหว
นะครับ ขอบคุณครับ
ปัญหาหลายหด
สวัสดีวันที่ยี่สิบเก้าโอ้ตอนเย็นๆบรรยากาศพี่น้องเอ้ยสวรรค์บนดินจริงๆนะครับ ทีมงานจากท่านปลัดนะครับปลัดจาก อบจหนองบัวลำพูนะครับท่านวีรพลโนนทิงนะครับหรือว่าน้องเยี่ยมยุทธพลาดอนยิมโอ้โหแต่ก่อนนี่สุดยอดวันนี้ ได้มาเยี่ยมก็เลย ทักทายนะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องสหาย เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินวันนี้ นะครับ นี่ครับคือ เยี่ยมยุทธพลาดอนยิมนะครับ
สวัสดีครับสมาชิกจ่าไหวทุกคนนะครับ
โอ้โหครับ ไอ
สุดยอดจริงๆครับ
คลิปนี้จะไปบันทึกไว้ในช่อง
ทุ่งนาพาฝัน
YouTube นะครับผม
สุดยอดจริงๆครับ
นะครับ
หัวใจจริงๆพี่ไหว
ถ้าถ้าจะไว้จะบันทึกไว้ในโทรศัพท์มันก็ memory ก็จะเต็มก็เลยจะบันทึกไว้ในช่อง YouTube ไม่มีสุขใดไหนเล่านะครับ จะเท่าสุขที่มีเพื่อนสหายมาเยี่ยมนะครับ คุณจะรวยเป็นสิบล้านพันล้าน แต่คุณอยู่คนเดียวนะครับ เหมือนขังตัวเองไว้มันก็ไม่มีความสุขพี่น้อง
สุดยอดครับฝากติดตามช่อง
นะ นะครับ
YouTube ทุ่งนาพาฝันด้วยนะครับ
จ่าไหวทุ่งนาพาฝันครับ ผมติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วย นะครับ วันนี้ก็นะครับนิดๆหน่อยๆครับผมนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้
โอ้โหใหญ่แฮะ
กบใหญ่แห้ง
โอ้ อาจารย์อยากกินยังอยากลุยตัว
น้องเขาว่ากบใหญ่แห้งเขาว่าพี่น้องเอ้ยกบธรรมชาติกบไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารเด้อกบมันอยู่ตามธรรมชาติน้อง ท่านอยากกินก็คิดได้ ท่านอยากเอาไปผสมพันธุ์ก็ได้ แต่ส่วนมากไอ้ตัวเป๋เนี่ยอยากจะไปผสมพันธุ์มากกว่า
เอ้ย
อ่ะ
ส่วนเป๊มากี่ครั้งแล้วครับทุ่งนาปลาฟันเนี่ย
โอ้โดนเป๋เนี่ยผ่านมาเนี่ยขาดบ่ได้ อ๋อจักกึบจักกึบจักกึบโอ้กินเบียร์อ๋อ
อ่าโต
ไอ้ไอ้นี่คือเปิดน้ำให้มันมีออกซิเจนบ่ครับหรือจังได
จ่าไหวกินเบียร์ อ่ะอ่ะ
ตัวนี้น้ำโซลาร์เซลล์มันไหลน้องมันเปิดไว้ที่มันหันแล้วบ่เป็นหยังมันอ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่ นี่ความสุขที่แท้จริงนะครับจ่าไหว
อ่าความสุขที่แท้จริงนานๆทีโอ้โห
ชนแก้วกับสมาชิกหน่อยครับ
อ่าทีมงานโอ้โหนี่ครับนานๆที
อ่า
น้องเยี่ยมยุทธจะมาเยี่ยมโอ้โหมาจากหนองบัวลำพูวันนี้โอ้โหถ้าคลิปนี้พี่น้องของเราได้เห็นก็นะครับ ถ้าใครไม่ได้มาที่ทุ่งนาพาฝันนี่นะครับอย่าเพิ่งตายเลยพี่น้องนะอย่าเพิ่งตาย
อ่า ผมได้มาแล้ว
มันจะเสียชาติเกิดตอนนี้เยี่ยมยุทธมาแล้ว
มาแล้วสุดยอดมากครับสุดยอดมาก
ทุ่งนาฝันเราไม่ต้องรวยหรอกครับแต่ว่า ไว้ต้อนรับทีมงานสหายสายมวยนะครับสายมวยนะครับสายรบพิเศษของเรานะครับต้อนรับได้นะครับถ้าใครที่ถ้าใครเป็นผู้ดีไม่ต้องมาพี่น้องนะส่วนมากจะมีแต่พวกติดดินแหละที่มาที่นี่นะครับแล้วก็คนบ้าปลูกต้นไม้ส่วนมากจะมานะครับพี่น้อง นะครับผม เดี๋ยวเจอกันต่อไปครับพี่น้อง สำหรับเมนูวันนี้ทุ่งนาพาฝันนะครับน่าจะเป็นนะครับปลาคอ เผาวะ
เผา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 
เผาโอ้โหวันนี้คุณเยี่ยมยุทธบอกขอโชว์ฝีมือเองนะ หรือว่าท่าน นะครับ ปลัดนะวีรพลนนทิงนะครับวันนี้ มาจากหนองบัวลำพูบอกขอโชว์ฝีมือเองนะ วันนี้วันนี้นะครับพี่น้อง
ได้กลิ่นมั้ง
นี่แหละครับความสุขของเรานะครับความสุขของทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินพี่น้องเอ้ยอย่าพี่น้องเดี๋ยวมาสัมผัสเหลือเกินวันนี้ แต่ว่า พี่น้องเขาบอกว่าอยากเบิ้งไอ้คุณปลัดวีรพงษ์นั่นจับกบนะจับลงจับกบจับโตงเนี่ย ปลัด ปลัดสะพงษ์เออปลัดเออเอาไปเอาปลาไปเอาปลาเขานะเออ
ไปไปเอาปลามัน เอาปลามันได้ก่อน ไปไปตามมาตามมา
ไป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 
ตามไว้ตามมาครับ
อย่าให้อายเขาได้บันนี้ลง YouTube ได้เนี่ย ปลัด วีรพลนนวีรพลนนทิง วีรพงษ์นนทิงวันนี้โอ้โห หรือว่าเยี่ยมยุทธพลาดอนยิมคนนี้โอ้โหสุดยอดนะครับศอกอรหันนะครับคนเนี้ย นี่แหละครับพี่น้องบาทวาสิบขอโชว์ฝีมือเอง อย่าอายเขาเด้อลง YouTube หาใส่ความฝีมือใส่ฝีมือเลยเด้อ
เอางมแบบไหนเนี่ย
เอา มาถามเขาว่าเขางมแบบใดคนนั้นโอ้ยผากเมื่อ
โอ้เอาเอาแบบไหน มีคนมาเอาป่าละบ่เดี๋ยวนี้
เขาเอาไปกินทุกวันเลย
น้ำลึกบ่เดี๋ยวนี้
โอ้สิลง
หืม
บอกปลัดวีรพงศ์บอกว่าขออนุญาต
โอ้
นะครับ ขออนุญาตเองเลยพนะวันนี้นะครับ
คือบ่เนาะได้กินบ่เนาะ
โอ้
พี่น้องเลย
บ่อยากถ่ายวิดีโอเลยอยากอายเขาเด้บ้านแหบ่แตกนี่
แต่แฮเรายังมี อยู่เลยเราเราก็ดีอันนี้ชั่วมือ
อ่า อ่า
โอ้ น้ำลึกไม่ได้จะไว้
บ่เลิกบ่เลิกเอาลองเบิ่งฝีมือการวานแหก็พอแล้ววะ พี่น้องเอ้ยโอ้ สุดยอดเว้ย
ได้กินอยู่นี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดแห้งยอดแห้ง
โอ้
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 อย่าให้พลาดเด้ออย่าพลาดเด้อ
มาแม่มาแม่แม่
เอามาหาหมูหาเครือข่ายแล้ว
โอ้ย
โกลัดโกลัดโกลัดโอ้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  เออได้บ่ล่ะ
ตัวใหญ่บ่
โอ้ยไงแม่
ทำทะ โอ้ยกูสั่งดิ
ได้กินได้กินได้กิน
แมนบ่
เน็ตก่อนเน็ตก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไปเอาแนวยางเด้อ
เปลวเปลวเปลว
ไปเอายายไปเอาต่อยางก่อนต้นรออยู่นี่
เดี๋ยวเนี้ยมาใส่แม่
กินไปลงไปค่อยบ่
โอ้ตัวไงแม่
แน่
เดี๋ยวเดียวแล้วได้กินปลา พูดอ่ะ โอ้ยออกแล้วพูดอ่ะ
ไอ้แหบ่ขาดเด้สิบตัวแหขาดเด้
โอ้
โอเคโอเคเดี๋ยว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 พี่น้อง
โอ้พูดอ่ะออกพูดอ่ะ โอ้
เออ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 
โอ้ โอ้
เออ
สาว
มันอู้อีหยังวะ
โอ้ยออกอีหรอ
แน่
แม่เนี่ยเออตัวไง อยู่ในนี่แหละอยู่ในนี่แหละ
มันวุ่นแล้ว
ได้กินได้กินจ้า
ได้กินได้กินแน่นอนเนาะจะให้พี่น้องเขาผ่านได้ลง
ได้กินแน่นอน
YouTube ได้นี่จะว่าเล่นได้นี่
ได้กินแน่นอน
ลง YouTube ลง YouTube ได้จะว่าเล่นเด้
คุ้มเนาะมาเทื่อนี่
โอ้ยคุ้มเลย
เอาเดี๋ยวขันท้ายไว้นั่นเดี๋ยวสิตัดต่อให้เบิ้งพี่น้องเดี๋ยวขันท้ายไว้นั่นเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปครับสำหรับ YouTube นะครับเดี๋ยวรอดูเราดูว่าท่านปลัดวีรพงษ์นนทิงนี่จะมีความสามารถได้ปลาไหมเดี๋ยวค่อยดูกันครับพี่น้องนะ
เอาเดี๋ยวขึ้นมาบ่ จะไปเอาครูกัน
ตัวใหญ่ไร
แหมขี่โม่เถอะเนาะ นี่โอ้
โอ้โห
ว้าอย่าหลุดอย่าหลุดฝีมือปลัดโอ้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยตีเล็กโชว์หน่อย โอ้โห ตีเล็กโอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินแท้ๆพี่น้องเอ้ย
ตัวเล็กไม่เอานะจ่า
นะครับไม่เอาไม่เอาเอาตัวใหญ่ๆโอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับพี่น้องนะ ไม่มีสุขใดไหนเล่าแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โหสุดยอดจริงครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ตัวใหญ่เลย
หามือ
สามสี่ตัวแล้ว
เอาได้บ่ จากตัวหนึง
โอ้ย
มันมันหมุนอยู่นั่น
หลายแห่ง
นี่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 หยานะ นี่กว่าเอ้นี่
บอยแหงก็ได้อีกตัวใหญ่
อืม
เพราะท่านได้
พ่อเต้คอนสิบ่มีอยู่
มีมีหมดนั่นแหละ เรายังไปไม่ถึงมัน
อืม สำหรับคลิปนี้ก็จะลงไว้ในช่อง YouTube นะครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ เอฟ ซี ของท่านปลัด วีรพงษ์นนทิงนะครับผมติดตามด้วยติดตามด้วยนะว่าท่านวีรพงษ์นี่มีความสามารถขนาดไหนที่จะจับปลานะครับ ไม่ใช่จับแต่ไข่นะวีรพงษ์เนี่ยจับปลาก็เป็นนะพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับสุดยอด
ทำไมครับ
โอ้โหนี่แหละครับผลงานครับผลงานผลงาน
แกดู
โอ้ โหดิ่นดาวๆเลย นี่นี่นี่พี่น้อง เอ้ยปลา ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินเผาปลาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮะ
ซ้ำที่กินไหมโอ้โห
อืม
ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียงแหล่งเรียนรู้ชุมชน วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจากสวัยให้จดจำ
ครับสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะอำลานะครับคลิปนะครับสำหรับ พี่น้องญาติมิตรสหายมาเยี่ยมแล้วก็จะให้ ไปท่าน ปลัด วีรพงษ์นนทิงนี่ก็ หรือว่าเยี่ยมยุทธพลาดอนยิมนี่ก็อดีตสมัยก่อนนี่โอ้สุดยอดของมวยนะครับวันนี้ก็ให้ก่อนที่จะจากไว้จะอำลาคลิปเนี่ย ก็ให้โกแลตนะครับหรือว่าโกแลตโกแลตโกแลตพูดกับอะไรกับพี่น้องหน่อยสักสองนาทีครับผม อ่านี่นะครับ
<coughs> ครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ
ความรู้สึก อ่า
จ่าไหวทุ่งนาพาฝันครับความสุขที่หาไม่ได้อีกแล้วครับ ใครพี่น้องชาวมวยผ่านไปผ่านมา ต้องมาจ่าไหวทุ่งนาพาฝันขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม